กราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง คนชอบเล่า Channal ค่ะสำหรับวันนี้เรามีโอกาสได้กล่าวถึงหลวงปู่เฟื่อง เกจิอาจารย์ที่เป็นที่นับถือของคนบางกล่ำย้อนหลังกลับไปแต่เดิมหลวงปู่เฟื่องมีชื่อว่ากลับ มีถิ่นกำเนิดที่ตำบลคลองพุมดวงอำเภอผุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี อุปสมบทที่วัดคลองพุมดวงตอนอายุ 21 ปี โดยในปัจจุบันวัดแห่งนี้ได้หายสาบสูญไปแล้วเมื่อครั้งสายน้ำหลากหลวงปู่เฟื่องได้ถือธุดงค์วัดอย่างเคร่งครัดท่านเดินรอนแรมไปเรื่อยๆเฉกเช่นพระอริยสงฆ์ในสมัยพุทธกาล อาศัยอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร ประทังชีวิตด้วยผลไม้ป่าใบไม้ผักหญ้า ท่านมักจะบำเพ็ญภาวนาภายในถ้ำหลวงปู่เฟื่องศึกษาทางไสยเวทขาวและทางหลุดพ้น หลวงปู่เฟื่องได้เดินธุดงค์จากภาคใต้ไปยังภาคกลางและต่อไปยังภาคอีสาน โดยผ่านป่าดงพญาไฟและดงพญาเย็น อันเป็นป่าดงดิบรกทึบเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิดถ้าดวงไม่แข็งสมาธิไม่มี ก็คงเอาชีวิตรอดออกจากป่านี้ได้ยาก หลวงปู่เฟื่องมีไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งโดยเป็นไม้เท้าที่ทำจากกัลปังหาจากใต้ทะเล กัลปังหามีความเชื่อว่าสามารถป้องกันเวทมนต์ดำได้ทุกชนิด เมื่อท่านจะพักแรมก็จะนำไม้เท้ามาปักที่ดินแล้วอธิษฐานเวทมนต์การเดินทางผ่านดงพญาเย็นจะพบบาทและกฎของพระตกอยู่ระหว่างทางบ่อยครั้งพอสันนิษฐานได้ว่าน่าจะเสียชีวิตจากการที่ถูกทำร้ายโดยสัตว์ป่า มีความเชื่อว่าหลวงปู่เฟื่องได้เรียนรู้ศาสตร์วิชาพระป่าภายในสถานที่ลึกลับแห่งนี้เมื่อหลวงปู่เฟื่องหลุดออกจากดงท่านก็พบหมู่บ้านภายในป่าโดยมีชาวบ้านอาศัยอยู่ราว 4-5 หลังคาเรือนชาวบ้านเหล่านั้นเห็นพระในป่าก็เกิดความเลื่อมใส เนื่องจากการพบพระสงฆ์ในป่าไม่ใช่เรื่องง่ายชาวบ้านจึงนำหมากพลูบุหรี่และน้ำมาถวาย นั่งสนทนาธรรมสักครู่ก็แยกย้ายกันไป โดยหลวงปู่อาศัยร่มไม้เป็นที่พักตลอดคืน พอรุ่งเช้าหลวงปู่ก็ตื่นเช้ามาเดินบิณฑบาตและท่านก็มานั่งฉันอยู่ใต้ต้นไม้ และเอ่ยปากกับชาวบ้านที่เดินตามมารับใช้ว่า เมื่อคืนนี้นะโยม ฉันฝันว่าใต้พื้นดินที่ฉันพักอยู่นี้ มีโครงกระดูกเก่าแก่ที่ยังไม่ได้เผาอยู่โครงหนึ่ง ขอความช่วยเหลือจากโยม ช่วยขุดขึ้นมาเผาทีเถอะ เจ้าของจะได้ไปผุดไปเกิดเสียที ชาวบ้านได้ยินดังนั้น ต่างตื่นเต้นและสงสัยว่า ที่ท่านฝันนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ จึงได้ชักชวนกันมาขุดลงไปในพื้นที่ตรงนั้น กว่าจะพบโครงกระดูก ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยไปตามๆกัน แล้วทุกคนก็หายเหนื่อยทั้งตื่นเต้นมาก ที่พบว่ามีโครงกระดูกจริงๆ แต่มันเก่ามากจนเหลือกระดูกเพียงบางส่วนเท่านั้น และทุกคนก็ลงความเห็นว่า ท่านคงเห็นด้วยตาทิพย์ ไม่ใช่ฝันเห็นเหมือนที่ท่านบอก ชาวบ้านก็ช่วยกันนำกระดูกเหล่านั้น ขึ้นเชิงตะกอนเผากันตรงนั้น พอรุ่งเช้า หลวงปู่ก็เดินทางออกจากหมู่บ้าน เดินทางหลายวันจนถึงแดนเขมร ท่านได้พบหมู่บ้านชาวนาแห่งหนึ่ง ในวันต่อมาท่านก็ได้เดินออกบิณฑบาตเช่นเดิม เมื่อฉันเสร็จท่านก็บอกกับชาวบ้านว่า ตรงพื้นที่นั่งนี้มีโครงกระดูกอีกโครงหนึ่ง ขอให้ญาติโยมช่วยกันขุดขึ้นมาเผาเสียที เจ้าของเขาจะได้ไปผุดไปเกิด ชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็ช่วยกันขุดจนพบโครงกระดูกจริงๆ จึงจัดการทำพิธีเผาตามคำของหลวงพ่อบอก ภายหลังได้ทราบจากลูกศิษย์ของหลวงพ่อว่า โครงกระดูกทั้งสองนี้คือซากศพของหลวงปู่เมื่อ300 ปีที่แล้ว ที่หลวงปู่ให้ขุดมาเผานั้น ก็เพื่ออยากให้วิญญาณของท่านหลุดพ้น หลังจากนั้นท่านก็ออกตามขุดอีกหลายร่าง ต่อมาหลวงปู่ก็เดินลัดเลาะเลียบชายฝั่งทะเล ทางภาคตะวันออก โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อกลับภาคใต้ ใช้เวลาเดินทางหลายเดือน ก็ถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านนมัสการพระบรมธาตุ และได้เดินทางต่อไปยังเมืองตรัง ต่อด้วยกระบี่ พังงา และนั่งเรือข้ามไปยังภูเก็ต โดยเรื่องที่ภูเก็ต หลวงปู่ใช้ร่มไม้เป็นที่พักอาศัย ซึ่งในสมัยนั้น ภูเก็ตส่วนใหญ่เป็นคนจีน เจ้าเมืองและชาวบ้านไม่รู้จักว่าพระสงฆ์เป็นอย่างไร รู้แต่ว่าพระสงฆ์ต้องอยู่ในวัด ถ้าไม่อยู่ในวัดก็ไม่ใช่พระ เมื่อมีคนเห็นหลวงปู่พักอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ จึงนำความไปแจ้งให้เจ้าเมืองทราบ เจ้าเมืองจึงส่งคนไปขับไล่หลวงปู่ แต่หลวงปู่ท่านก็ไม่ว่าอะไร ท่านนิ่งเฉย พอรุ่งเช้ามา หลวงปู่ก็ออกเดินบิณฑบาตตามเดิม เมื่อเสร็จแล้วก็กลับมานั่งใต้ต้นไม้อย่างเดิม เจ้าเมืองรู้จึงโกรธมาก และได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปขับไล่หลวงปู่ ถ้าหลวงปู่ไม่ยอมก็จะถอดจีวรออก เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงก็กุมตัวหลวงปู่เฟื่อง พร้อมทั้งถอดจีวรท่านออก หลวงปู่ร้องตะโกนว่า กูไม่สึก กูไม่สึก จากนั้นเจ้าหน้าที่จับหลวงปู่ลากไปตามท้องถนน ชาวบ้านมากมายต่างพากันมุงดู คนไม่รู้ความจริงก็โห่ตะโกนขับไล่ คนที่รู้ก็ได้แต่สลดใจ พูดอะไรไม่ได้ เพราะกลัวอำนาจเจ้าเมือง เรื่องราวได้ไปถึงหูผู้รู้ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านเป็นหมอเป็นที่เคารพนับถือของชาวภูเก็ต คุณหมอได้เข้าไปอธิบาย ให้เจ้าเมืองได้ทราบถึงพระแต่ละประเภท เมื่อเจ้าเมืองทราบก็ปล่อยหลวงปู่ คุณหมอได้นำจีวรไปถวายท่าน ชาวบ้านที่เลื่อมใสต่างก็เข้ากราบไหว้ และได้บอกกับหลวงปู่ว่าจะนำบาตรและบริขารที่เขานำไปทิ้งมาถวายท่านใหม่ แต่หลวงพ่อท่านปฏิเสธที่จะรับเครื่องบริขารจากชาวบ้าน พวกเขาจึงนิมนต์ท่านให้ออกจากเมืองภูเก็ตเสีย หาไม่จะมีอันตราย หลวงพ่อตอบว่า ฉันไปแน่นอน แต่จะขอบิณฑบาตสัก3 เช้าถึงจะไป แต่ในตอนนั้นชาวบ้านก็ลืมนึกไปว่า ท่านไม่มีบาตร ท่านจะเดินบิณฑบาตได้อย่างไร พวกเขาได้แต่คิดกันว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น วันรุ่งขึ้นจะรอใส่บาตรหลวงพ่อที่หน้าบ้านของตนเอง และได้พากันนิมนต์หลวงพ่อไว้เพื่อการนั้น พอรุ่งเช้า บรรดาชาวบ้านต่างก็ถือขันข้าว ยืนรออยู่หน้าบ้านของตนเอง คอยแล้วคอยเล่า ก็ไม่มีพระภิกษุหนุ่มเดินมาทางนั้น เขาจึงใส่บาตรให้พระรูปอื่นๆ จนสายแล้วก็แน่ใจว่าท่านคงไม่มาแน่ พอดีที่เขานึกขึ้นได้ว่าท่านไม่มีบาตร เพราะเจ้าหน้าที่เอาไปทิ้งลงทะเลจนหมด พวกเขาจึงจัดข้าวปลาอาหารใส่ปิ่นโต ชวนกันเดินทางไปหาพระภิกษุที่โคนไม้ เมื่อมาถึงก็เห็นท่านนั่งอยู่ พร้อมบาตรที่ถูกเจ้าหน้าที่โยนทิ้งไปแล้ว จึงได้เรียนถามท่านว่า หลวงพ่อไปเอาบาตรที่เขาทิ้งลงทะเลแล้วมาได้อย่างไร ท่านจึงตอบว่า มันเป็นของฉันก็ต้องอยู่กับฉัน จะไปอยู่กับคนอื่นได้อย่างไร ชาวบ้านได้ถามท่านต่อว่า เช้านี้หลวงพ่อไปบิณฑบาตที่ไหน เพราะพวกเขารอจนสายก็ไม่เห็นท่านไปตามคำนิมนต์ พระภิกษุหนุ่มตอบว่า ฉันก็ไปบิณฑบาตในตลาดของโยมนั่นแหละ จากนั้นชาวบ้านก็นึกว่าท่านอาจเดินไปอีกเส้นทางหนึ่งก็เป็นได้ พอเช้าอีกวันหนึ่ง ชาวบ้านต่างก็ยืนรอใส่บาตรท่านเหมือนเดิม คอยจนสายก็ไม่เห็นวี่แววของพระภิกษุหนุ่ม เดินมารับบาตรทางนั้น จึงได้จัดอาหารใส่ปิ่นโตไปถวายท่านที่โคนไม้อีก พร้อมทั้งต่อว่าที่ท่านไม่ไปบิณฑบาตตามคำนิมนต์ ท่านเปิดบาตรให้ดูว่า นี่ไง ฉันไปมาแล้วนี่ โยมดูข้าวปลาอาหารที่พวกโยมถวายสิ ของใครบ้างก็คงจำกันได้ ชาวบ้านเห็นดังนั้น ก็จำได้ว่าเป็นข้าวปลาอาหารของตนที่ใส่บาตรพระในเช้าวันนั้น ก็ได้แต่สงสัยว่าตนได้ใส่บาตรให้ท่านตอนไหน เพราะไม่มีใครจำได้เลยว่าได้ใส่บาตรให้ท่าน พอเช้าวันที่3 ชาวบ้านต่างก็ยืนรอใส่บาตรท่านอีก แต่ก็ได้ใส่ให้แต่พระรูปอื่นๆ แต่ก็ไม่เห็นท่านเดินไปบิณฑบาตทางนั้นแม้แต่เงา โดยมีชายแก่คนหนึ่งสังเกตได้ว่า มีพระรูปหนึ่งที่ตนเองไม่เคยเห็นมาก่อน มาเดินบิณฑบาตจึงเกิดความสงสัยขึ้น พอใส่บาตรให้ท่านเสร็จ ก็มอบขันข้าวให้เด็กเอาไปเก็บ ส่วนตัวเองก็สะกดรอยตามพระแก่รูปนั้นไปเรื่อยๆ เพราะอยากรู้ว่าท่านมาจากไหน และก็ได้เห็นท่านเดินตรงไปที่โคนไม้ ตรงที่พระภิกษุหนุ่มพักอยู่ พอถึงโคนไม้แล้ว ร่างของท่านก็กลับเป็นพระภิกษุหนุ่มทันที ชายแก่จึงร้องดังลั่นว่า จับได้แล้ว พระหนุ่มพระแก่หลวงพ่อนี่เอง พร้อมกันนั้น เขาก็ก้มลงกราบพระภิกษุหนุ่มด้วยความปลื้มปิติ ที่ตัวเองได้มีโอกาสได้สัมผัสกับพระอริยเจ้าผู้วิเศษ ทั้งยังได้ทำบุญใส่บาตรให้ท่านด้วย จากนั้นข่าวที่ชายแก่จับได้ว่าท่านคือใคร ก็ได้แผ่สะพัดไปทั่วภูเก็ต ชาวบ้านก็ต่างดีใจ แต่ก็เสียใจว่าท่านจะออกจากภูเก็ตแล้ว โอกาสที่จะได้เห็นและได้ทำบุญกับท่านไม่มีอีกแล้ว ในวันนั้นจึงมีคนมารุมล้อมท่านมากมาย เพื่อถือโอกาสจะตามส่งท่านขึ้นเรือข้ามฟากด้วย ทางเจ้าหน้าที่เรือข้ามฟากแต่ละลำต่างก็คอยที่จะรับโอกาสพาท่านข้ามฟากเพื่อเอาบุญกุศลจากท่าน แต่ทางชาวบ้านที่รอส่งท่านและเจ้าหน้าที่เรือก็รอท่านจนค่ำไม่เห็นว่าท่านจะเตรียมตัวออกเดินทางแต่ประการใด จึงเข้าใจว่าท่านคงจะพักอยู่อีกคืนหนึ่ง วันรุ่งขึ้นจะได้นำข้าวต้มมาถวายท่านแต่เช้า เมื่อได้ปรึกษากันแล้วก็กราบลาท่านกลับบ้าน พอถึงรุ่งเช้า ทุกคนต่างก็ถือหม้อข้าวต้ม มุ่งหน้าไปยังโคนต้นไม้ พอถึงก็พบแต่ความว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เงา ร่างของพระภิกษุหนุ่มจึงได้เดินทางไปที่เรือข้ามฟากเพื่อจะสอบถามว่าใครเป็นผู้รับท่านขึ้นเรือข้ามฟากแต่ไม่มีเรือจ้างลำไหนที่มีโอกาสรับท่านข้ามฟาก ไม่ว่าจะค่ำคืนหรือเช้าวันนั้นชาวบ้านก็ได้แต่งุนงงสงสัยว่าท่านข้ามฟากไปฝั่งโน้นได้อย่างไร บางคนที่เข้าใจก็พูดว่าแปลงร่างเป็นคนแก่ท่านยังทำได้ทำไมจะข้ามฟากโดยไม่ใช้เรือไม่ได้ ตำนานหลวงพ่อเฟื่องปัดระเบิดลงทะเลสงขลากระโดดถีบผีทหารญี่ปุ่น เหตุการณ์โลกครั้งที่สองนี่คือมหาสงครามที่ก่อให้เกิดการสูญเสียอย่างใหญ่หลวง นับเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับเป็นแสนเป็นล้านผู้คนมากมายที่ต้องบาดเจ็บล้มตายบางคนก็ต้องสูญเสียญาติมิตรบางคนก็ต้องไร้บ้านไร้ที่อยู่อาศัยและที่สำคัญก็คือสงครามโลกได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนชาวไทยโดยตรงไม่ใช่ทางอ้อมเหมือนในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเพราะกองทัพญี่ปุ่นได้ยกพลเข้ามาในประเทศไทย พร้อมทั้งบีบบังคับให้คนไทยต้องจำยอมเป็นพันธมิตรด้วยแม้ส่วนใหญ่จะไม่สมัครใจก็ตามแต่ก็ต้องจำยอม เนื่องจากเราเป็นประเทศที่เล็กการที่จะเอาไม้ซีกไปงัดไม้สูงนั้น ก็คือการฆ่าตัวตายดีๆนี่เองแม้ในยามที่เราข่มใจที่ต้องทนเห็นเพื่อนร่วมชาติไปใช้แรงงานอย่างหนักหญิงบางคนถูกพลัดพรากลักพาตัวไป กระทำชำเราให้เขาย่ำยีโดยเฉพาะในแถบภาคใต้ของเรานั้น พื้นที่พี่น้องชาวไทยสูญเสียไปอย่างมาก และด้วยนิสัยของพี่น้องชาวใต้ที่ดุดันกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวดังวลีที่ว่าคนใต้ใจเด็ดจึงสู้ตายถวายชีวิตและทำให้เกิดวีรกรรมตำนานเกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพิษสงครามคือแถวแถวท่าช้าง เนื่องด้วยถูกระเบิดอย่างหนักบริเวณสถานีรถไฟ มีคนตายมากมายชาวบ้านชาวช่องอยู่กันอย่างหวาดกลัว นอนไม่หลับเป็นแถวไม่รู้ว่าวันไหนจะเป็นข่าวเคราะห์ที่ลูกระเบิดจะตกใส่หลังคาบ้านตนจนหลายๆคนต้องหันไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระโดยพระองค์แรกที่พวกเรานึกถึงก็คือหลวงพ่อเฟื่องแห่งวัดคงคาเลียบจังหวัดสงขลา ท่านคือสุดยอดพระเกจิแห่งแดนใต้ที่คนในสงขลาให้ความเคารพศรัทธามากมายในปีพ.ศ.
2484 มหาสงครามเอเชียบุรพาได้คืบเข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พื้นที่ในแถบภาคใต้ชาวสงขลาทราบดีว่านี่คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่จะถูกญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก มีการสู้รบกันอย่างหนัก และไทยก็ได้ยิงปืนเข้าใส่เรือลำเลียงพลของญี่ปุ่น กองทัพญี่ปุ่นเองก็ได้ยิงตอบโต้ ถึงแม้เราจะมีกำลังน้อยกว่า แต่เราก็ร่วมแรงกันสุดความสามารถ และสามารถโจมตีทหารที่มาทางรถไฟได้อย่างสำเร็จ ผลการต่อสู้ในวันนั้นทำให้ทหารญี่ปุ่นเสียชีวิตไปเกือบ 200 ราย และจังหวัดสงขลาเองเป็นพื้นที่ที่ญี่ปุ่นต้องใช้กำลังพลมากที่สุดในการยกพลขึ้นบก แต่แม้ว่าความใจสู้ของพี่น้องชาวใต้จะเด็ดเดี่ยวเพียงใด แต่น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ กองทัพญี่ปุ่นยิ่งโดนจู่โจมมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เพิ่มกำลังพลมากขึ้น และเริ่มปฏิบัติการที่เด็ดขาดรุนแรง โหดเหี้ยมกับชาวบ้าน ใครที่ไม่ยอมจำนนจะถูกสังหาร พวกเขานำระเบิดใส่เครื่องบินมาหย่อนลงกลางเมืองสงขลา สร้างความพังยับเยินให้กับชาวสงขลาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสถานีรถไฟ และชาวบ้านในท่าช้างเอง ได้รับอันตรายอย่างมาก ต้องอยู่กันแบบหวาดระแวง ในยามนั้นเอง จึงไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้ว ในยามนี้เองจะมีใครมาคุ้มครองได้ จนหลายคนต้องหันไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คือหลวงพ่อเฟื่อง ชาวบ้านจึงเดินทางไปหาหลวงพ่อเฟื่อง ที่วัดคงคาเลียบ เมื่อไปถึงก็พบว่าท่านอยู่หน้ากุฏิ ในขณะนั้นยังไม่มีการเอ่ยปากพูด ท่านก็พูดสวนออกมาทันทีเลยว่า เออ ข้ารู้แล้วโว้ย เดี๋ยวจะให้มันเอาไปทิ้งที่ทะเลสงขลา เมื่อหลวงพ่อพูดเสร็จ ท่านก็ได้กล่าวต่อ จงพาข้าไปบริเวณที่ฝังพวกญี่ปุ่น เดี๋ยวจะแจกตะกรุดให้พวกเองคนละอัน ในคืนนั้นเอง หลวงพ่อได้ไปยืนอยู่บริเวณปากหลุม พื้นที่ที่ได้ฝังร่างของทหารญี่ปุ่นไว้ ท่านมาที่นี่เพื่อจะเอาดินไปทำตะกรุด เหตุที่ต้องมาถึงที่นี่ หลวงพ่อท่านกล่าวเพียงว่า หนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่ง เกลือต้องจิ้มด้วยเกลือ พวกมันจะมาฆ่าเรา ดังนั้น เราต้องเอาดินที่ฝังศพพวกมันนี้แหละ ไปทำเครื่องมือป้องกันมันอีกที เมื่อหลวงพ่อนั่งขัดสมาธิแล้ว ก็เริ่มใช้คาถาเรียกวิญญาณ และเหตุการณ์ต่อไปนี้ เป็นการกระทำผ่านจิตของหลวงพ่อ ทันใดนั้นก็มีร่างวิญญาณของทหารญี่ปุ่น ลุกขึ้นมาจากหลุม มีใบหน้าที่ดุดันน่ากลัว หลวงพ่อจึงได้เจรจากับมันไปทางจิตว่า โยม อาตมาจะขอดินที่กลบหลุมตรงนี้ เอาไปทำตะกรุดหน่อยจะได้ไหม วิญญาณของทหารญี่ปุ่นไม่พูดจา หรือมันฟังภาษาของหลวงพ่อไม่ออกก็ไม่รู้ พร้อมชักดาบซามูไรเข้าใส่หลวงพ่อทันที ทันใดนั้นหลวงพ่อเห็นจึงร่ายคาถากำบังกาย วิญญาณผีญี่ปุ่นกลับมองไม่เห็นหลวงพ่อ จังหวะนั้นหลวงพ่อได้ที จึงกระโดดถีบก้านคอมันเข้าอย่างจัง จนมันล้มทั้งยืน พร้อมกับพูดขึ้นกับผีญี่ปุ่นว่า ไอ้ยุ่นเองพูดไม่ได้ฟังหรือวะ หรือฟังไม่รู้เรื่อง พร้อมทั้งส่งสายตาอันดุดันของท่าน มองลึกเข้าไปของวิญญาณตนนั้น สีหน้าของทหารญี่ปุ่นซีดลงไปในทันที เพียงไม่นานก็หายวับไปกับตา ท่านจึงร่ายคาถาสะกดวิญญาณ พร้อมตักเอาดินจากหลุมศพ โดยเอามาทำตะกรุด สวดคาถาอยู่3 วัน แล้วจึงนำมาแจกจ่ายชาวบ้าน เพื่อบูชาไว้ทุกบ้าน จะช่วยกำบังอันตรายจากบนฟ้า หลังจากนั้นจึงไม่มีระเบิดมาลงที่ท่าช้างอีกเลย เพราะเครื่องบินที่มาทิ้งระเบิดนั้นต่างก็ผิดเป้า ส่วนใหญ่นั้นจะไปทิ้งตกที่ทะเลสงขลา อย่างคำที่หลวงพ่อพูดไว้ไม่มีผิด มีเสียงล่ำลือกันว่า หลวงพ่อได้ใช้คาถากำบังอำพรางพื้นที่ จนเครื่องบินมองไม่เห็น ไปทิ้งลงทะเลกันหมด จนชาวบ้านต่างก็ยกย่องให้ท่าน เป็นผู้ปัดระเบิดลงทะเลสงขลา และในที่สุดจึงลงนามยุติการสู้รบทั้งหมด ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบการเล่าไว้เพียงเท่านี้ ถ้าอ่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ